12 โวลต์
ตรงข้ามโรงพยาบาล
12 โวลต์ 12 แอมแปร์
ร้านขายยาหมีบิน 9 สาขาจังหวัดนครราชสีมา
อันนี้ก็จะมาแนะนำการต่อ ขั้วแบตเตอรี่ รถจักรยานไฟฟ้าที่เสื่อมสภาพหรือ หมดสภาพ ก็ แบตเตอรี่ที่ ใช้แบบ มานาน1 ปีก็จะหมดสภาพแล้วก็การชาร์จไฟมันก็จะชาร์จไม่เข้า ก็จักรยานไฟฟ้าก็จะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์ ก็แนะนำคร่าวๆก็คือโวลต์กับแอมป์คืออะไร โวลต์ก็คือกำลัง เป็นกำลังไฟฟ้าแอมป์ย่อด้วย AH แอมป์ แอมป์ก็คือความจุของไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือโวลต์ก็คือกำลังพลัง แอมป์ก็คือความจุ แบตตัวนี้ก็เป็นแบตที่ซื้อมาใหม่จากอินเทอร์เน็ต เพราะว่าแบตตัวเก่ามันเสื่อมสภาพอันนี้ก็คือแบตใหม่ อันนี้คือแบตเก่าที่เสื่อมสภาพ จะมีลักษณะบวมบิดเบี้ยว ดูเหมือนกับมันเตรียมจะระเบิด ดูสภาพแล้วไม่น่าจะรอด ก็อายุใช้การของแบต น้ำหรือแบตกดเนี่ย เต็มที่เลยก็ประมาณปีหนึ่ง เต็มที่เลย ก็ ไม่มากไม่น้อยก็คือปีหนึ่งหมดสภาพ อันนี้คือแบตใหม่ก็ดูข้อเปรียบเทียบระหว่างแบตใหม่กับแบตเก่า ซื้อจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ซื้อจากร้านมอไซค์ ซื้อจากร้านมอไซค์ ความจุมันจะน้อย อันนี้ความจุกำลังมันคือ12โวลต์ ความจุ 9.5 แอมป์ ความจุมันน้อยมันก็จะวิ่งได้ใกล้ มันจุไฟได้น้อยมันก็จะวิ่งได้ใกล้กว่า ส่วนตัวนี้ นี่มันเป็น 12 โวลต์ 12 แอมป์ ความจุเท่ากับ 12 แอมป์ก็จะวิ่งได้ไกลกว่า อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เขาใช้กับจักรยานไฟฟ้าโดยตรง ที่เขาใช้ทั่วไป ส่วนการต่อก็มีการต่อแบบ 2 แบบ ก็คือต่อแบบขนานแล้วก็แบบอนุกรม ก็แตกต่างกันยังไงแบบขนาน จะวิ่งได้ไกลกว่า หรือเปล่า หรือแบบอนุกรมจะวิ่งได้ไกลกว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆก็คือแบบอนุกรมต่อแบบอนุกรม รถจะวิ่งได้แรงและเร็ว มากกว่าแบบขนาน ต่อแบบขนาน ความจุของไฟฟ้าจะมีเยอะ แต่กำลังการวิ่งจะช้า สรุปง่ายๆ คือต่อแบบอนุกรมรถวิ่งเร็วแรง ต่อแบบขนานรถวิ่ง ช้าแต่วิ่งนาน ก็ไม่รู้ว่าไหนมันจะได้ความได้ระยะทางมากกว่ากัน ก็มาดูการต่อเลย อันนี้ก็คือการต่อแบบอนุกรม ก็คือการต่อแบบอนุกรม ก็เหมือนการต่อแบบถ่านไฟฉาย ก็คือ เอาขั้วลบขั้วบวกกับขั้วลบมาเจอกัน แล้วก็ขั้วบวกกับขั้วลบมาชนกัน ก็คือเชื่อมติดกัน แล้วก็วนไปก็คือ บวกลบ แล้วก็สุดท้ายเลยก็เข้า ใช้งาน อันนี้ก็คือเข้าปลั๊กใช้งาน ก็จะเป็นอันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก สีแดงก็คือบวก สีดำก็คือลบ อันนี้เขาเรียกว่าต่อแบบอนุกรม ก็คือแบตเตอรี่หนึ่งก้อน นี่แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แล้วต่อระหว่างก้อนก็คือ เอาบวกเจอกับลบ เหมือนถ่านไฟฉายอะ เอาบวกชนกับลบ เอาบวกชนกับลบไปเรื่อยๆ ก็เรียกแบบอนุกรม ถ้าเป็นแบบขนานบวกจะต้องเจอกับบวก ลบจะต้องรวมกับลบ คือเอาลบมารวมกัน ก็คือเชื่อมไฟฟ้า เชื่อมสายไฟฟ้า เอาลบมารวมกัน แล้วก็เอาบวกมารวมกัน แล้วเราก็ต่อสายจากบวกกับลบเนี่ย เข้าไปใช้งานอีกที ก็คือเอาบวกทั้งหมดอะมีกี่ก้อนกี่ก้อนก็คือเอาบวกมารวมกัน เอาสายไฟต่อบวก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  แล้วก็ สายลบก็คือต่อลบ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  แล้วเราก็โยงจากลบอะ เข้าไปใช้งาน แล้วก็โยงจากบวกเข้าไปใช้งาน ก็เรียกต่อแบบขนาน มันจุไฟได้เยอะแต่แรงมันจะน้อย แรงกำลังก็คือโวลต์ สรุปคร่าวๆแบบนี้ คราวนี้วิธีการเชื่อม ก็คือเป็นเชื่อมแบบวน ก็คือบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือบวกลบ อันนี้ก็คือบวกลบ แล้วก็วนไป อันนี้ก็คือบวกแล้วก็ลบ บวก แล้วก็เข้าใช้งาน เข้าปลั๊กใช้งานไป อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่แบบยกถอดได้ ถ้าเป็นแบบว่ายกถอดไม่ได้ก็ต้องไปต่อที่ตัวจักรยานไฟฟ้าเอง ไฟฟ้าเลย ก็สิ่งที่สำคัญก็คือ นี่แว็ก หัวแรง อันนี้หัวแรงความร้อนสูง มีที่ปรับได้ ซื้อจากเน็ตเหมือนกันแล้วก็ตะกั่วเส้น ขั้นแรกก็คือ จี้ให้ ขั้ว ร้อน จี้ให้ขั้วร้อน พอขั้วร้อนเสร็จปุ๊บ เราก็เอาหัวแรงไปจี้กับแว็กหรือขี้ผึ้ง แล้วก็ เอาสายไฟทับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาตะกั่วเชื่อมติดกับขั้วต้นขั้วก่อน พอตะกั่วติดกับต้นขั้วดีแล้วเราก็เอาสายไฟทับแล้วก็จี้สายไฟแล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปอีกนิดนึง มันก็จะติดได้ง่าย สำคัญก็คือจะติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับความร้อนที่เราถ่ายทอดลงไปใน ขั้วสายไฟ ถ้าความร้อนมันถึงมันก็จะติดกันเร็วถ้าความร้อนมันไม่ถึงมันก็จะไม่ติด มันร้อนมากไป ก็ชักไฟซะหน่อย อันนี้ บวกต่อกับลบและอันนี้ก็ต่อแบบวนไปวนไปก็คือ บวกลบบวกลบบวกลบต่อไปเรื่อยๆ เอาตะกั่วเติมเข้าไปที่ต้นขั้วนี่ที่ขั้วแบตเตอรี่ พอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ขี้ผึ้งช่วยนิดนึง แล้วก็พอจี้ตะกั่วร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาสายไฟทาบ สายไฟทาบเสร็จแล้วก็เติม ตะกั่วเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เราก็พอมันตะกั่วมันจับสายไฟดีแล้วละลายดีแล้วเราก็ กดไว้แป๊บนึงแล้วก็เอาหัวแรงออกมา พอมันแห้งก็ใช้ได้ ก็ต่อไม่ยาก สำคัญก็คือ ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานเรื่องไฟฟ้าเราก็สามารถที่จะต่อได้ สำคัญก็คือต้องเรียนรู้นิดนึง เรียนรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ขั้วบวกขั้วลบ นี่ติดเรียบร้อยแล้ว จบเสร็จ การเปลี่ยนแบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้า ก็ ง่ายๆไม่ยาก ก็ การใช้ หัวแรง กับตะกั่วเนี่ย ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีหัวแรงตัวเนี้ยแล้วเรามีไฟแช็กที่เป็นไฟแช็กฟู่ไฟแช็กแก๊ส เนี่ยที่มันเป็นเปลวไฟแบบฟู่ๆเงี้ยก็สามารถที่จะเอามาใช้แทนหัวแรงบัดกรีได้แต่เราต้อง นี่ละลายได้เหมือนกัน ละลายเร็วกว่าหัวแรงอีกแต่เราต้องปรับให้ ไฟอ่ะมัน ให้ไฟมันอ่อนนิดนึงเพราะว่าไฟมันแรงมากไป มันจะไปไหม้สายไฟ ปรับให้เปลวไฟมันสั้นลงเนี่ยประมาณนี้ ก็สามารถใช้แทนหัวแรงได้แล้วเราก็จี้ลงไปที่ขั้ว แต่ขี้ผึ้งนี้ก็ต้องใช้ช่วยหน่อยไม่งั้นแล้วตะกั่วมันจะไม่ค่อยเกาะ ถามว่ามันเกาะไหมโดยที่ไม่ต้องใช้ขี้ผึ้งก็เกาะเหมือนกันแต่มันจะเกาะยากนิดนึง เราอาจจะต้องใช้คัตเตอร์ ขูดขูดขูดให้เป็นมีรอยอยู่ที่ขั้วไฟ เพื่อที่จะให้มันมี พื้นผิวที่หยาบๆแล้วก็เกาะได้ง่ายกว่าถ้าเราไม่มีขี้ผึ้งตัวนี้นะ ก็ลนไฟให้เยอะๆหน่อยให้มันแรงๆให้มันร้อนๆนิดนึง แต่ก็อย่าให้ร้อนมากเกินไปเพราะว่ามันจะไปละลายพวกส่วนอื่น นี้เรียกว่าต่อแบบอนุกรม แล้วเราก็ทำการ ปิดซะ ทำการปิดกัน ไฟมันช็อต เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเวลาเราจี้หัวแรงเนี่ยเราควรจะเอาด้านข้างแนบเพราะว่ามันจะทำให้ตะกั่วละลายเร็วกว่า ถ้าเราเอาปลายจี้แบบเนี้ย ตะกั่วมันจะความร้อนมันไม่ทั่วถึงมันจะละลายช้าแต่ถ้าเกิดเราเอาข้างๆแนบไปกับสายไฟอ่ะมันจะทำให้การถ่ายทอดความร้อนได้มากกว่าและจะติดเร็วตะกั่วละลายเร็ว อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ติดแน่นจบ แค่นี้เราก็จะได้แบตเตอรี่ใหม่ ใช้กับรถไฟฟ้า ก็แบตเตอรี่ตัวนี้เขาเรียกแบตเตอรี่น้ำกรด ส่วนแบตเตอรี่ ลิเธียมก็สามารถเอามาใช้กับรถไฟฟ้าได้ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่กรดเนี่ยน้ำกรดเนี่ยเราก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแทนได้แต่ให้ดูสังเกตโวลต์ให้มันเท่ากัน รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าตัวนี้มันใช้12โวลต์4ก้อน12 4ก็เท่ากับ48โวลต์ก็เท่ากับว่ารถไฟฟ้าคันนี้ ใช้กำลังไฟ48โวลต์ โวลต์ก็คือกำลัง48โวลต์แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้มันเก็บได้ประจุได้12แอมป์ ความจุ12แอมป์ความจุก็คือ ความจุนะ <laughs> ถ้าเราจะไปใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เราก็ดูเอาว่าถ้าโวลต์มันเท่ากับ48โวลต์ก็สามารถใช้ได้แต่ความจุไม่จำเป็นจะต้องเป็น12โวลต์เท่ากับแบตเตอรี่กรด ความจุอาจจะเป็น20 30อะไรก็ได้เพราะความจุมันจะไม่เกี่ยวกับกำลัง มันจะไปเกี่ยวกับ พลังวัตต์พลังอะไรที่ใช้อีกทีหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเอาความจุแอมป์เนี่ยนะ AH เนี่ยความจุเนี่ย เยอะๆเราก็ต้องไปดูมอเตอร์ด้วยว่า มอเตอร์มันมีขนาดความจุเท่าไหร่ใช้แอมป์ใช้โวลต์ยังไงเราก็ต้องไปดูรายละเอียดในมอเตอร์ที่เขาติดมากับรถอ่ะ เพราะว่าจักรยานไฟฟ้ากับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย มันพลังมันต่างกันก็คือการใช้แบตเตอรี่กำลังมันต่างกัน ดีที่สุดก็คือเอาคล้ายๆกันอ่ะอย่าให้มันต่างกันมากส่วนแอมป์มันต่างกันได้นิดหน่อยส่วนโวลต์อ่ะควรจะเป็นโวลต์เท่ากันก็คือ48โวลต์ถ้าเป็นลิเธียมนะ แล้วก็สำคัญก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมอ่ะจะต้อง ใช้ที่ชาร์จเฉพาะลิเธียมไม่งั้นแล้ว มันชาร์จแล้วมันจะไม่ตัดพอไม่ตัดเสร็จปุ๊บแบตเตอรี่มันจะระเบิดมันจะปูดอ่ะคล้ายๆมันจะไหม้อ่ะ เพราะว่าที่ชาร์จสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมอ่ะ มันจะมีตัวตัดไฟ แบตเตอรี่ลิเธียมมันจะให้กำลังที่สูง แล้วก็วิ่งได้นานกว่าดีกว่าแต่สำคัญคือแพงกว่า ราคามันจะแพงกว่า ประมาณอีกครึ่งเท่าอ่ะ อันนี้รวมกัน1,000 กว่าบาทอันนี้ก้อนละ รวมทั้งหมดเนี่ย4ก้อน 1,690 รวมส่งด้วย 1,690 ก็หาร4เอา ตกก้อนละเท่าไหร่ ก้อนละ200 300 400อะไรประมาณนี้แหละ4 32 4 32 4 46ก็ประมาณ400กว่าบาทก้อนหนึ่งก็ตก400กว่าบาทถ้าเป็นลิเธียมก็ก้อนหนึ่งก็ประมาณ700 800ถ้าเป็นลิเธียม แบบ ลิเธียมแบบขนาด12โวลต์เอามารวมกันหรือมันจะมีเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบต่อวงจรไว้สำหรับรถไฟฟ้าเลยก็คือเป็นลิเธียม แบตเตอรี่ลิเธียม48โวลต์เลย บรรจุได้ประมาณ20มั่ง30มั่ง50มั่งเราก็ไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือมันใช้ด้วยกันได้แต่ให้โวลต์ตรงกันส่วนแอมป์ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะเอาแอมป์มากแอมป์น้อย แต่ก็ไม่ควรที่จะแอมป์มากเกินตัวมัน เพราะว่า ตัวนี้มันบรรจุ12แอมป์ถ้าใช้ให้ดีก็20แอมป์25แอมป์ก็พอแล้วถ้าเป็นลิเธียมนะ เพราะว่าแอมป์ไม่เท่ากันไม่เป็นไรไม่สำคัญแต่โวลต์ต้องเท่ากันเพราะมันเป็นกำลังของมอเตอร์เพราะว่าถ้าใช้โวลต์เยอะๆมอเตอร์มันจะรับไม่ไหวมันจะไหม้ อันนี้มัน48โวลต์ก็โอเคจบไป อันนี้ก็คือเป็นความรู้พื้นฐานง่ายๆส่วนอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป12โวลต์ 9.5 แอมป์ ซึ่ง นี้12โวลต์ 9.5 แอมป์ ความจุมันน้อยมันก็เลยวิ่งได้ใกล้กว่า แล้วตอนนี้ปัญหามันก็คือมันชาร์จแล้วมันเก็บไฟได้แป๊บเดียว เก็บไฟได้แป๊บเดียววิ่งในระยะใกล้มันก็หมดแล้ว ก็เลยอันนี้ซื้อมาประมาณ6 เดือนได้มั้งไม่ถึงปีหมด ก็มี2กรณีก็คือที่ชาร์จเสียกับแบตเตอรี่เสียแบตเตอรี่เสื่อม ก็มี2แบบ เดี๋ยวก็จะไปลองใช้ดูอีกทีว่าที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยมันโอเคไหม นี่ก็จะเป็นปลั๊ก เอาไว้เสียบเข้าตัวรถอีกทีหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้มันจะยกแบตออกมาข้างนอกได้ เวลาเราจอดรถไว้ ในที่ที่แบบว่า ชั้นใต้ดินหรือว่าข้างล่างเนี่ยเราสามารถยกแบตตัวนี้ขึ้นไปเสียบ ชาร์จได้พอเราจะใช้เราก็ ยกแบตตัวนี้ไปใส่ก็จะสะดวกหน่อย ลืมบอกไปว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะให้ดีเลยหรือว่าเอาแบบว่าใช้กันนานๆเลยอย่าไปวิ่งลุยน้ำเด็ดขาดหรือวิ่งตากฝนเด็ดขาดเลยเพราะว่าจะทำให้วงจรไฟฟ้ามันขัดข้องมันลัดวงจรหรือมันช็อตกันได้ยิ่งเป็นแบตลิเธียมแล้วยิ่งห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยไม่งั้นมันจะช็อตแล้วแบตมันโดนน้ำมากๆปุ๊บเนี่ยมันช็อตแล้วมันจะระเบิดมันก็ไม่เชิงระเบิดหรอกมันจะฟูด แบตมันจะบวม ไฟฟ้ามันลัดวงจรกระแสไฟมันชนกันมันจะบวมแบตลิเธียมนี่อันตรายกว่าแบตน้ำหรือแบตกรด แต่แบตกรดมันจะหนักแบตลิเธียมมันจะเบากว่ากันหลายเท่า ประมาณ 4-5 เท่า ก็ ให้เลือกใช้เอาแล้วกันถ้าเป็นแบตลิเธียมก็อย่าไปโดนน้ำเด็ดขาด เวลาล้างก็ใช้เช็ดเอา ส่วนแบต น้ำกรดนี่ก็โดนน้ำได้นิดหน่อยแต่ดีที่สุดก็คืออย่าให้ไปแช่น้ำเลยดีที่สุดอย่าให้ไปโดนน้ำเลย เพราะระบบไฟฟ้ากับน้ำมันไม่ถูกกันอยู่แล้วก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อน เราต่อวงจรเสร็จแล้วก็ยกใส่ได้เลย นี่รุ่นนี้จะสะดวกหน่อย แล้วก็ต่อ ขั้วไฟ มันจะมีเสียงปี๊ดก็แสดงว่า แบตเตอรี่ต่อถูกต้องใช้ได้ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ ไฟเต็ม นี่ ลองบิดดูแล้วโอเค ทำงานปกติ ล้อทำงานปกติใช้ได้ผ่าน สอบผ่าน ก็ รถรุ่นนี้เป็นจักรยานไฟฟ้ารุ่น V9 V9 ก็ น่าจะเป็นของ Super One เพราะ V8 มัน Sky Rider V7 มัน Stronger V6 มัน Amazon แล้วก็ V5 มด X V9 น่าจะเป็น Super One V10 มันมดดำ ก็เป็นยานพาหนะของ Super One ไอ้มดแดง V9 Super One <laughs> มั่ว ไปเรื่อย แล้วก็ใส่ฝาครอบปิด จบ รุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วย มีไฟท้ายมีไฟเลี้ยวหน้า มาครบเหมือนกันมีไฟหน้ามีเบรกมีแต่หมด อีกอย่างหนึ่งก็คือ บันได เป็นจักรยานได้คือสามารถขี่เป็นจักรยานได้ แต่ ไม่แนะนำเพราะว่า จานมันเล็กมากเลยก็คือ ถ้าแบตหมดกลางทางเข็นเอาดีกว่าเพราะว่าปั่น คนขายาวจะปั่นไม่ค่อยดีแล้วมันหนัก หนักแล้วเมื่อยขามาก ดีที่สุดก็คือเข็นกลับบ้าน เป็นรถรุ่น V9 รถของซุปเปอร์วัน ไอ้มดแดงอาละวาดจบคลิป สรุปใช้ได้ดีผ่านเฉลุย เดี๋ยวจะลองขับทดสอบรถดู ว่าจะแรงสักแค่ไหน แรงมากปรากฏว่าแรงมาก สรุปว่าใช้ได้ ก็นับจากนี้ไปอีก8 เดือนหรือปีหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีก1,000 กว่าบาท คราวหน้าว่าจะลองใช้ถ่านลิเธียมดูบ้าง ดูว่ามันจะใช้ได้นานกว่ากันแค่ไหน ต้อง จบคลิป แหมแจ๋ว <laughs> ขอยืมมาใช้หน่อย หรือได้ซ่อมไม่ได้ แหมแจ๋ว ไปติดตามดูแล้วกัน ใช้ได้เหมือนกันให้ความรู้ดี เป็นช่องรื้อได้ซ่อมไม่ได้ แหมแจ๋ว คนบ้านเดียวกันสมุทรสาคร จบคลิป ครับลอง ขับดูดิ เร็วแค่ไหน ก็เร็วใช้ได้ ประมาณ30 กิโลเมตร40 กิโลเมตร ก็เร็วกว่าจักรยานนิดนึง ก็เปิด